10 อย่างที่ออกรถตู้แล้วควรทำ ข้อที่ 1 หุ้มหลังคา หลังคาเดิมที่มากับรถเนี่ยจะมีลักษณะเป็นสักหลาดซึ่งบอกเลยว่าเปื้อนง่ายมาก ถ้าคราบได้ลองฝังเข้าไปแล้วบอกเลยเอาออกยากสุดๆ ซึ่งการหุ้มหนังหลังคาเนี่ยจะทำให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น และยังให้ความสวยงามเปลี่ยนบรรยากาศภายในรถได้อีกด้วย 2. กุฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ตัวหลังคาเดิมของรถพอเปิดขึ้นมาก็จะเห็นว่าข้างใต้เนี่ยไม่มีอะไรอยู่เลย จะเป็นตัวถังหลังคาของรถแล้วก็จะเป็นชั้นหลังคาด้านในเลย การใส่กุฉนวนกันความร้อนเข้าไปก็เป็นการใส่ฉนวนเข้าไปตรงช่องว่างตรงนั้น ช่วยกันความร้อนที่จะเข้ามาภายในตัวรถและช่วยรักษาอุณหภูมิภายในรถไว้ 3. ฝาครอบตู้แอร์หน้าตัวหลังคาเดิมเนี่ยเขาก็จะมีส่วนเว้าส่วนโค้งเพื่อซ่อนตู้แอร์อยู่ข้างในอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็คือเวลาที่เราต้องการจะ service แอร์หรือว่าล้างแอร์ก็จะทำให้เราต้องรื้อหลังคาท่อนหน้าลงมาทั้งหมด ยิ่งถ้าเราใส่เป็นคิ้วไฟด้วยแล้ว ก็ต้องรื้อคิ้วไฟลงมาก่อนถึงจะรื้อหลังคาลงมาได้อีก พอเราใส่เป็นตัวฝาครอบตู้แอร์ตรงนี้ การ service แอร์เราก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าเราก็จะถอดแค่เฉพาะตัวฝาครอบตัวนี้ เวลา service แอร์หรือว่าล้างแอร์เนี่ยก็สามารถทำได้เลยถอดตัวเดียว ไม่ต้องเสี่ยงที่จะทำให้หลังคาช้ำชิ้นงานช้ำด้วย ข้อ 4 หุ้มเบาะทั้งเบาะคนขับและเบาะผู้โดยสารเหตุผลเดียวกับหลังคาเลย คือเดิมเนี่ยเบาะเขาจะมาเป็นแบบผ้าเดิมๆ ซึ่งจะทำให้ทำความสะอาดได้ยากแล้วก็อมฝุ่น ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนมาหุ้มเบาะเอาหนังมาหุ้มก็สามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น สามารถเลือกได้ทั้งเป็นแบบทรงเดิมหมอนเสียบ และเป็นเปลี่ยนทรงปั้นหัวให้ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้ 5. กรุข้าง เดิมด้านข้างที่มากับตัวรถเนี่ยเขาจะเป็นตัวถังมาเลย ข้างนอกเป็นสีอะไรข้างในเป็นสีแบบนั้นส่วนแผงข้างเขาก็จะเป็นแบบสักหลาดสีเทาเข้มๆมาเลย การกุข้างเนี่ยก็คือการนำหนังเอามาหุ้มที่ด้านข้าง เป็นหนังผืนเดียวยาวไปจนถึงด้านหลังไม่มีการตัดต่อ สามารถที่จะเลือกสีได้ ส่วนแผงข้างก็สามารถที่จะเลือกลายได้ ไม่ว่าจะเป็นลายเรียบ ลายข้าวหลามตัดแบบนี้หรือว่าเป็นแบบรีดลาย ซึ่งการกุข้างเนี่ยจะทำให้เพิ่มความนุ่มนวลให้กับตัวรถมากขึ้น 6. ปูพื้น พื้นเดิมในรถจะปูยางมาแบบนี้ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดูแลยากมาก การปูพื้นเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่การเอาไม้อัดเนี่ยมาวางปรับระดับภายในรถเนี่ยให้เรียบเสมอกันเท่ากันทั้งหน้าทั้งหลัง แล้วก็ค่อยปูยางปูพื้นทับไปอีกทีหนึ่งสามารถเลือกสีหรือว่าเลือกลายยางปูพื้นได้ นอกจากความสวยงามแล้วก็ยังทำความสะอาดได้ง่ายด้วย เป็นรายการที่แนะนำให้ทำมากๆ 7. เครื่องเสียง เห็นรถตู้คันใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีวิทยุมาให้นะ แต่ไม่ต้องห่วงเขามีลำโพงมาให้แล้ว 2 คู่ คู่แรกจะอยู่ในประตูคนขับ ส่วนคู่ที่ 2 จะฝังอยู่ในหลังคาด้านหลัง เพียงแค่ติดตั้งวิทยุเพิ่มเข้าไป 1 เครื่องจะ 7 นิ้ว 9 นิ้ว หรือว่า 10 นิ้วก็ได้ ก็มีเพลงฟังแล้ว หรือถ้าจะให้ดีเติมลำโพงเสียงกลางเข้าไปด้วยรับรองว่าติดใจ กล้องมองถอยหลังหรือเซ็นเซอร์ ด้วยความที่รถเนี่ยมีขนาดยาวมากๆแบบนี้เวลาจะถอยหรือเวลาจะจอดก็จะทำให้ลำบาก ถ้ามีกล้องที่สามารถมองเห็นได้เวลาถอยหลัง หรือมีเซ็นเซอร์คอยตรวจจับสิ่งกีดขวางด้านหลัง ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นด้านหลัง ช่วยลดอุบัติเหตุได้ด้วย 9 ประตูดูดที่ประตูสไลด์ ประตูสไลด์ที่ห้องโดยสารเป็นที่รู้กันว่าปิดยากมากๆ เวลาจะปิดทีเนี่ยก็ต้องมีเทคนิคกันสักเล็กน้อย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างช่วยให้แรงดันเนี่ยออกจากทางอื่นทำให้ปิดประตูได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าจะบอกผู้โดยสารทุกคนในการใช้เทคนิคนี้เวลาปิดประตูมันก็จะเป็นเรื่องยาก แนะนำให้ติดเป็นระบบประตูดูดที่ประตูสไลด์ดีกว่า เพียงแค่ใช้นิ้วผลักที่ประตูเบาๆแบบนี้ พอประตูสัมผัสกันเขาก็จะทำงานทันที ดูดให้ประตูแนบสนิทโดยที่ไม่ต้องกระแทกเลย 10 แอร์ไมโครบัส แอร์เดิมก็ใช้ได้ แต่ถ้าอยากให้ลมแอร์แรงขึ้น กระจายความเย็นได้ดีขึ้น ก็แนะนำเป็นไมโครบัสด้านหลังเลย ด้วยเทคนิคการกระจายความเย็นจากตู้หน้าและตู้หลังให้มาเจอกันตรงกลาง บอกเลยว่าเย็นแบบทั่วถึง และด้วยลมแอร์ที่แรงขึ้นจากมอเตอร์ 4,500 ถึง 5,000 รอบ เสริมรางแอร์ใหม่ที่ออกแบบพิเศษสำหรับตู้หลังโดยเฉพาะ และยิ่งถ้าติดพร้อมกับฉนวนกันความร้อนใต้หลังคาบอกเลยว่าฉ่ำแล้วถ้าอยากแต่งเป็นแบบเรียบๆพุ่มเรียบ standard ไม่ต้องหรูมาก ก็แนะนำให้แต่ง 10 อย่างนี้เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่เล่ามาก็สามารถที่จะเลือกทำบางข้อ หรือว่าจะเลือกทำทุกข้อ หรือว่าจะเลือกแต่งเต็มคันเป็นแบบ VIP ไปเลยก็ได้ และถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจต้องการตกแต่งภายในรถตู้ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะที่นิพนธ์การช่าง จะโทรมาคุยก่อนก็ได้ หรือว่าจะกดลิงก์ add ไลน์ทักมาคุยก่อนก็ได้ ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย